สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะมาหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ หมักปุ๋ยคอกนั่นเองค่ะ ก็ใน รูปที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะต่ายตักตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ทุกคนกระบะแรกนะคะเนี่ยค่ะกระบะด้านนี้นะคะ ก็เป็นขี้วัวหมักนะคะที่มีอายุเกิน 20 วันแล้วค่ะ อันนี้ยังมีความชื้นอยู่นะ นี่ค่ะ เขาก็ย่อยสลายไปเยอะแล้วนะคะนี่มีการย่อยตัวเองนะคะ ไปเยอะแล้วเหมือนกันอันนี้เกิน 20 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขออธิบายก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่เคยชมคลิปของต่ายในวิดีโอที่เกี่ยวกับการหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะต่ายจะใช้เป็น EM ในการหมัก ใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการหมักนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวประมาณนี้นะคะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลยนะคะ ทุกคนง่ายยิ่งไปกว่านั้นอีกนะ ใครไม่มีปุ๋ยหมักใครไม่มีน้ำหมักนะคะ สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูที่กระบะอันนี้บ้างค่ะ กระบะอันนี้นะคะ เป็นปุ๋ยคอกหมักเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอายุเขานะคะก็คือประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะก็เริ่มมีการย่อยสลายนะคะ แล้วก็มีบางก้อนที่ยังแข็งๆอยู่แบบนี้เนาะเนี่ยก็จับกันให้ดูเลยนะคะ อันนี้ต่ายก็ทำในปริมาณน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ให้กับทุกคนได้เห็นกันค่ะ ทีนี้เราจะใช้อะไรในการหมักนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้น้ำหมักต่างๆนะคะต่ายจะใช้เป็นน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวเลยค่ะ ทุกคนในนี้นะคะคือน้ำเปล่านะคะนี่ค่ะ คือน้ำเปล่านะคะ แล้วต่ายก็หมักลงในกระบะนะคะ เพราะว่ากระบะปลูกตัวนี้เขาก็จะมีรูระบายอยู่แล้วนะ เนี่ยทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ราดรดไปเลยค่ะ ราดรดไปเลยที่กองปุ๋ยคอกนะคะ ราดรดให้ชุ่มเลยนะ แล้วการรดน้ำเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันค่ะทุกคน 2-3 วันรดทีนึงก็ได้ วันเว้นวันก็ได้นะคะ แต่ก็ไม่ควรจะทิ้งห่างเกิน 5 วัน 6 วันอย่างนี้เนาะอาจจะ 2-3 วันอย่างคนไม่มีเวลาก็ 3 วันมารดทีนึงก็ได้อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็รดแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะ ค่อยๆระบายออกมาเห็นไหมคะด้านข้าง เพราะว่ามันเป็นกระบะปลูกนะคะ มันจะมีรูด้านล่างอยู่แล้ว เราไม่ทำในกะละมังนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่ารดด้วยน้ำเปล่าแบบนี้เนี่ยก็คือจะไม่ต้องมีขั้นตอนการเช็คความชื้น ไม่ต้องทำในกะละมังนะคะ ไม่ต้องดูว่าความชื้นได้ที่หรือยังอันนั้นตัดทิ้งเลยนะคะ ก็คือรดด้วยน้ำเปล่าให้ชุ่ม เดี๋ยวตัวปุ๋ยคอกนะคะ ตัวขี้วัวตัวนี้เขาก็จะเก็บกักความชื้นของเขาเอง แล้วก็จะย่อยสลายของเขาเองนะคะ ซึ่งในปุ๋ยคอกนี้นะคะ มันก็จะมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะย่อยสลายตัวเองได้อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วมากนะคะ อย่างสูตรอื่นๆที่ต่ายเคยแนะนำให้ดูนะคะ ก็ประมาณ 7 วันใช้ได้เลย แต่ว่าสำหรับวิธีนี้ที่เราไม่ได้ใช้น้ำหมักอะไร เราใช้แค่น้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ย ก็จะต้องหมักไว้ประมาณ 1 เดือนค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนต่ายก็จะชวนทุกคนนะคะ มาทำปุ๋ยคอกหมักในกระสอบนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการหมักปุ๋ยที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเราซื้อปุ๋ยคอกมานะคะเนี่ยซื้อมาเป็นกระสอบแบบนี้อยู่แล้วนะ ตั้งกระสอบเปิดปากถุงไว้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ก็เปิดปากถุงไว้แล้วจะทำยังไงให้ปุ๋ยคอกได้ผ่านการหมัก ถ้าเกิดบางคนนะขี้เกียจจะไปเทลงในกระมังนะคะ แบบนั้นค่อยๆแบ่งอะไรเงี้ยอาจจะหนักเนาะถ้าบางคนเป็นผู้หญิงนะคะ อยู่คนเดียวไม่มีแฟนช่วยไม่มีคุณผู้ชายช่วยนะคะ ก็ลำบากในการยกเทปุ๋ยคอกนะคะ เราก็หมักทั้งกระสอบแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ฉีดน้ำลงไปได้เลยนะ เดี๋ยวต่ายจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ แต่ขออธิบายให้ทราบกันก่อนว่าวันนี้เราจะใช้น้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวนะคะ ในปุ๋ยคอกนะคะเขาก็จะมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ นี่ปุ๋ยคอกแห้งเลยนะคะ ยังไม่ผ่านการหมักเลยนะเนี่ยจะเป็นแบบนี้มีฝุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะ เขาจะมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะเขาก็จะค่อยๆย่อยตัวเองนะคะทำไมเราถึงต้องหมักปุ๋ยคอกก่อนนะแต่ก็เคยทำคลิปวิดีโอต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตอบให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคร่าวๆนะคะ ก็คือว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมัก แล้วเราเอาไปใส่ต้นพืชต้นผักนะคะ บางทีเนี่ยก็คือตัวปุ๋ยคอกนั้นเนี่ยเขาจะดึงไนโตรเจนนะคะ จากดินเพื่อที่จะย่อยสลายตัวเขาเองนะคะกลับกลายเป็นว่าต้นพืชที่เราเพิ่งใส่ปุ๋ยคอกไป มีปัญหาใบเหลืองตามมานะคะ เพราะขาดไนโตรเจนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้หมักปุ๋ยคอกก่อนนะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นการที่พืชจะสามารถดูดซึมสารอาหารจากปุ๋ยคอกไปใช้ได้ทันทีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ปุ๋ยคอกนะคะที่อยู่ในกระสอบหลายๆกระสอบตรงนี้นะ ต่ายก็จะทำการหมักโดยใช้น้ำเปล่านะคะ นี่นะคะต่ายก็ได้ฉีดน้ำนะคะ ลงไปในถุงปุ๋ยแบบนี้ค่ะ ในครั้งแรกนะคะ เราก็ใส่ให้เยอะนะ ให้ชุ่มค่ะ เห็นไหมว่ามันก็จะสะดวกด้วยเนาะ ปุ๋ยคอกนะคะ1กระสอบแบบนี้เลยนะคะ เปิดสายยางรดได้เลยก็สะดวกดีค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือ EM นะคะก็สามารถที่จะราดรดผสมไปด้วยนะคะได้เลยค่ะ ก็เราผสมน้ำนะคะแล้วก็รดไป1บัวรดน้ำแล้วก็รดน้ำเปล่าตามแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็เป็นวิธีแก้อีกทางหนึ่งได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่มีน้ำหมักอะไรเลยนะคะทุกคนตอนที่ต่ายซื้อปุ๋ยคอกเนี่ยเขาก็มาส่งให้เขาก็ตั้งวางให้ตรงนี้เลยนะคะต่ายก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนแล้วก็มาหมักเลยค่ะ ก่อนนำไปใช้นะ เดี๋ยวถุงนี้ปิด มือไม่ว่างนะคะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวต่ายขอเสริมอีกสักนิดนึงนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่สามารถจะลากไอตัวกระสอบปุ๋ยคอกนี้ไปได้นะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าให้นำไปวางใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่นะคะ เนี่ยเวลาเรารดราดไปทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะ ทุกคนน้ำที่เขาซึมออกมาจากกระสอบจากถุงปุ๋ยเนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นการรดน้ำต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวฝากพ่อกรปิดน้ำให้หน่อย เนี่ยค่ะ ก็แบบประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีต้นไม้ใหญ่นะ ดึงไปสักหนึ่งกระสอบค่ะ ทุกคนเอาไปวางไว้ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่ค่ะ เขาก็จะเป็นการรดน้ำไปในตัวเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเรารดไปทุกกระสอบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ รดแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะคะ ก็รดไป มาประมาณ 2-3 วันนะคะ มารดทีนึงนะ อย่าเว้นนานเกินไปนะคะ คือความชื้นเขาต้องมีตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้เกิดการย่อยสลายนะ แล้วเราก็จะมีปุ๋ยคอกหมักไว้ใช้งานกันค่ะ ก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ